โอ้ กินน้ำแน่ โอ้ เมนูแซ่บอีกแล้ว เอฟ ซี ทุกคนนี่ น้ำยาขนมจีนปลาทูนึ่ง นี่ แซ่บๆครับผม คัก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  กระชาย ต้มน้ำกระชายพริกกระเทียม หอมแดงพริกหอมแดง แซ่บๆครับผมไง เข่งใหญ่ๆเลยนี่ คักบอสินี่ กินหมดบอ นี่คัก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  เอฟ ซี ทุกคน จัดเต็มวันนี้ เป็นเข่งใหญ่ๆเลย ไข่เนาะ
ไข่
โอ้โห หลันวายุฮะได้ยัง <laughs>
คลุกกับขนมจีนให้มัน อืมต้องใส่เยอะหรอก
ดูหน้าไม่เผ็ด
It's ready, it's ready. It's ready.
ยายเตี้ยเอากี่ก้อน
สิบก้อน สิบก้อนค่ะสิบก้อน
สี่ก้อน
สี่ก้อนก็สี่ก้อน ไหนลองดูสี่ก้อน ยายจางปาก
จืดละ เอ็ดพอเจ้านื้อ อาตี อืม บิจาน้ำปลา
ปล่อยกินเลย
ว่าไร
บนโตเจ้า
น้ำปลาเซอร์กี้อะไรพอ
แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน เขียนการบ้านให้เสร็จเลยนั่นน่ะ
ไม่
อย่ามาป่วน
ไม่
น้ำกินน้ำยาปลาทูนึ่ง กับข้าวก็มีนั่น หนูย่างหนูปิ้ง สี่ก้อนเลย โอ้ เขาเป็นคนไฮโซแล้วเขาเอาส้อมเนาะ <laughs> ลุงไม่มีส้อม ลุงไม่ได้เอาส้อมมา ลุงกินกับช้อน โอ้
ก็ไหนอ่ะบึ้นเตล
โยโย่ เอาส้อมมาให้ลุงด้วย
โอเค
ซ่อมแซม
เอาส้ม
เกลือไม่มีบ่
หมดหมดดู
มีแต่น้ำปลา
บอกว่าหมดหมดเลยยัง
ใส่น้ำปลาเลยเมื่อกี้
ไหน
ใหญ่เกลือ กินจน เดินไม่ได้เกลือ
ใส่น้ำปลาเลยจริงๆแล้ว ใส่เกลือ
เป็นโรคไต เขาก็เดินไม่ได้
นี่คือช้อนอิตาใหม่นี่ค่ะ
น้ำส้ม
เอาผักอีกไหม
เนาะ
ยกไปหยิบหม้อผักมาให้ยายวางไว้ตรง
กินได้แค่มือเดียวอืม
ไม่พอกินอีก บอกว่าไม่เคยได้กินก็กินอีก
ก็ไม่เคยบุญจ่าเนาะ
นี่ย้อนไปดูคลิปอีก
ไอ้ย้อนดูคลิปก่อนก็ได้
จะไปดูอะไรสมอง ความจำเสื่อมแล้ว เขาจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยครับครับครับ
อืม นี่
นี่คือแก้วที่จะทำให้คุณกินได้ครับ
พริก นี่พริกนี่
แก้วไหนแก้วไหนแก้วแก้วไหนแก้ว โอ้ยครับโอ้ยครับอันดับ
ไหนเขาบอกว่าไม่เผ็ด
ดับ
อืม มันเป็นพริกหยวก
เดี๋ยวใส่กระโถนดีกว่า ลุงทำไมมันดูมืดล่ะเวลาที่มองในนั้นอะ ทำไมมันดูมืด แต่ถ้าดูในนั้นมันจะไม่เห็น
อ๋อแซ่บๆด้วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรายละเอียดเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่า ให้น้องเขาทำเนาะ สวัสดีครับ
น้องชื่อว่า